ไอ้ต้นใหญ่มันก็โค่นเหยียบก่อนแล้วถึงมากิน ต้นเล็กเดินถอนเลย
มาติดกระจกให้เขาอยู่ตรงนี้
อ่า
ผมได้ยินแต่เสียงเขาไล่มาจากนู่น
ครับ อืม
ผมก็เดินมาตรงนี้
อ่า
เดินมาดู เห็นแต่โผล่หน้ามาตรงนี้
ครับ ครับ
ต้นยางเขาเนี่ย
ครับ
ออกมา
อ่า
ผมก็วิ่งขึ้นไปดูหลังคาดู
อืม
ถ่ายรูปบนหลังคา
อืม แล้วพี่ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนนี้เลย
ครับขึ้นหลังคา รอยมันเริ่มเลยเนี่ย
อืม
รอยเท้าเขา ทำตัวออกไว้ดิ ลุกมาเลย
นี่สามตัวไปทางนี้เลยใช่ไหมครับพี่
สามตัวแม่งตัวใหญ่นี่ เข้าไป มาวัดแล้วมาวัดแล้วไปพ่อไป ไปพ่อไปไป พี่แปะอย่าออกมาแล้วพี่แปะ ไปล้างบ้านแล้วไปล้างบ้านแล้ว ไปไปไป
เลยใช่ไหมตอนพี่มาเห็น
ผมก็ตั้งกล้องเลยโผล่ตรงนี้เลย
อ่า
โผล่มาก็เดินอ้อมไปเดินทะลุป่าไปนู่น
อืม เห็นกี่ตัวพี่
สี่ตัวครับ
สี่ตัว ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับใหญ่
เห็นบอกเขามีปลอกคอด้วยเหรอ
มีปลอกคอมี GPS
โอ้
ถ่ายไว้อยู่
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา เดินมาพอดีโผล่หน้ามาพอดีเลย
อือฮึ
นี่ไงสี่ตัวเขา
สี่ตัวเลย
หายหมดแล้ว
ตกใจแล้วกลัวไหมตอนนั้นนะพี่
ไม่กลัวเห็นบ่อยแล้ว
เห็นบ่อยแล้วใช่ไหมอืม มีปลอกคอด้วยเราเชื่อเลยว่าเป็น
ไอ้เจ้าละมุดแน่นอน
ละมุดเราแน่นอน
ครับ
นี่ลูกเมียเขาใช่ไหมนี่
ครับผมไปนู่นแล้ว เดินอ้อมไปนู่น